สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมในพิธีทอดกฐินสามัคคีอำเภอ เพื่อพัฒนาและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญงอกงามสืบต่อไป ณ วัดทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้ นายธีรพงษ์บุญยังครูกศนตำบล เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน ณ บ้านวังลัง หมู่ที่ แปด ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยนางสาวพรวิภาบุตรศรีภูมิครูคศหนึ่ง เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัดครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ ร่วมจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีของบุคลากรในหน่วยงาน และภาพลักษณ์ที่ดีแก่ประชาชน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน และทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ วัดโป่งเกต หมู่ที่สอง ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมกิจกรรมออกหน่วยบริการโครงการอำเภอเคลื่อนที่ หมู่บ้านศีลห้า เพื่อลงนามบันทึกข้อตกลง ณ วัดบ้านวังขอนสัก หมู่ที่สาม ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ ร่วมจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีของบุคลากรในหน่วยงาน และภาพลักษณ์ที่ดีแก่ประชาชน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมกิจกรรมออกหน่วยบริการตามโครงการอำเภอเคลื่อนที่ หมู่บ้านศีลห้า เพื่อลงนามบันทึกข้อตกลง ณ วัดตะกัวทองวราราม หมู่ที่แปด ตำบลตะกัวทอง อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับอำเภอ ณ ที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทั้งสามแห่ง อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทั้งสามแห่ง อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน และทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ วัดทุ่งกฐินพัฒนา หมู่ที่ สิบ ตำบลตะโกทอง อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยนางสาวพรวิภาบุตรศรีภูมิ ตำแหน่งครู เข้าร่วมอบรมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้ นางสาวอุไรวรรณนวลงามครูอาสาสมัครกศน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ สิบสอง ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้ นายธีรพงษ์บุญยังครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ประสบปัญหาทางสังคม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากู อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ นางกุหลาบชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทั้งสามแห่ง จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคุณครูอุไรวรรณนวลงามครูอาสาสมัครกศน ออกนิเทศติดตามกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทั้งสามแห่ง อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ นายอภิสิทธิ์ เผ่าฉนวน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอซับใหญ่ รายงาน